สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้ก็มาแจกโค้ดอั่งเปานะคะ ซึ่งโค้ดที่เอามาแจกโค้ดอั่งเปาที่เอามาแจกในวันนี้จะเอาของ TapCoin มาแจกนะคะ TapCoin ใครยังไม่มีลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป TapCoin เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ ส่วนถามว่าแล้ว TapCoin มันได้เงินจริงไหม มันถอนได้จริงไหม เดี๋ยวให้ดูยอดถอนตรงนี้ก่อน ประวัติการถอน ยอดล่าสุดที่นุชกดถอนจาก TapCoin ก็คือ 1,000 บาท ซึ่งยอดนี้นุชถอนมาวันที่ 1 สิงหาคม 1,000 บาท ได้รับเงินภายใน 3-5 นาทีนะ แต่ถ้าบางคนอาจถอนไปแล้วอาจจะได้เงินไวกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันจ่ายจริงอ่ะ มันจะจ่ายช้านิดนึงก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ทำฟรีไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ไม่ต้องลงทุนอ่ะ ไม่ต้องเสียเงินทำเองถอนเอง ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วย ใครยังไม่มีก็สามารถกดสมัครได้นะคะ ส่วนช่องทางการถอนอื่นๆก็ 200 500 1,000 แต่นุชคิดว่าคนที่ดาวน์โหลดแอปครั้งแรกหรือคนที่เพิ่งจะเริ่มสมัครครั้งแรกอ่ะ มันน่าจะมียอดน้อยๆอยู่ก็ ลองดูละกันนะคะสำหรับคนที่ยังไม่มี TapCoin ส่วนการหาคะแนน TapCoin ก็หาได้จากการดาวน์โหลดเกมพวกนี้มาเล่น เนี่ยค่ะ คือวันก่อนนู้นน่ะมีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์บอกว่า เขาโหลดแอปพวกนี้มาเล่นแล้วเขาไม่ได้รับคะแนนเลย นุ้นไม่แน่ใจนะว่าที่เราไม่ได้รับอะเพราะอะไร เราอาจจะ เล่น อันดับแรกนะ เราอาจจะเล่นแล้วไม่ครบตามเวลาที่เขากำหนดก็ได้ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยมันมีให้เราดูโฆษณาอะไรนู่นนี่นั่น ก็ได้ หรือ เราอาจจะทำตามเวลาที่เขากำหนดไม่ทันก็ได้ หรืออีกอันนึงก็คือว่ามันเป็นความผิดพลาดของแอปเขาของระบบเขาก็ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้สึกว่าเราไปดาวน์โหลดเกมมาเล่นแล้วมันไม่ได้อย่างที่เราเล่นก็ มาเล่นมินิเกม เนี่ยค่ะ สามารถเล่นตรงมินิเกมนี้ได้ เพราะว่ามินิเกมอ่ะเวลาเราเล่นอ่ะมันจะมีคะแนนข้างบนตรงนี้ให้เราเก็บ เนี่ยค่ะ จะมีคะแนนข้างบนตรงนี้ให้เราเก็บ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่หาคะแนนได้ดีได้จริง แล้วก็ ถือว่าการหาคะแนนได้ง่ายระดับหนึ่ง การถอนก็ไม่เน้นการเชิญเพื่อนนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปแนะนำเพื่อนเพื่อที่จะเปิดฟังก์ชันในการถอน ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็ตามนี้ค่ะ เช็คอิน เราสามารถกดเช็คอินทุกวันเพื่อรับคะแนนได้ แล้วก็การทำภารกิจรายวัน เล่นมินิเกม 5 ครั้ง ดูวิดีโอ 4 ครั้งอะไรก็ว่าไป ใครที่อยากจะแนะนำเพื่อน นี่นะคะ เราสามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำสายแบบ แนะนำจ๋าๆแนะนำจัดๆเขาจะมีโบนัส VIP เกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนให้ด้วย ให้เรามาดูตรงนี้ นี่นะ แล้วเราก็ทำภารกิจตามที่เขากำหนดแล้วเราก็จะได้รับเงินตามนี้ ได้รับเงินตามนี้ อ่ะลองดู แต่ถามว่ามันได้ไหม คือถ้า ความคิดส่วนตัวนะนุ่นมองว่ามันค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่า TapCoin อ่ะเขามีมานานแล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งมี แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลายคนก็แนะนำเพื่อนบ้าง มันเหลือแค่ไม่กี่คนเอง มันเหลือแค่คนที่เข้ามาใหม่ๆเองที่เขาจะเล่น TapCoin แล้วคนที่เข้ามาใหม่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนเขาจะเล่นถูกไหมคะ ก็ถือว่ายากในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำได้ก็ลองไปแนะนำดูนะคะ ส่วนการแจกโค้ดอั่งเปาในวันนี้จะอยู่ตรงนี้ นี่ข้างบน ที่เขียนว่าโค้ดอั่งเปา โค้ดอั่งเปาจะมีทั้งหมด 100 ซองนะคะ ใครมาช้ามาไม่ทันก็ได้รับเหรียญหรือได้รับคะแนนไป ซึ่งเหรียญหรือคะแนนเราก็สามารถสะสมแล้วก็ กด ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ อ่ะ โค้ดอั่งเปา โอเค โค้ดอั่งเปาในวันนี้จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ MONO369 เสร็จแล้วกดที่แลกรับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดถอนเงิน การถอนเงินถ้าใครที่กดถอนเงินไปแล้วมันมีปัญหาให้เรากดกลับใหม่แล้วก็มาถอนใหม่หลังจากที่ผ่านไปประมาณ 5 นาที 10 นาทีหรือผ่านไปประมาณ 1 นาทีก็ได้ อันนี้คือประวัติที่ถอนมา นี่ประวัติที่แลกรับจากการใส่โค้ดอั่งเปา สถานะล่าสุดก็คือกำลังตรวจสอบ ประมาณนี้นะคะ ใครชอบนะ ใครชอบ ก็ลองใส่ดู แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบก็ มันมีอย่างอื่นให้เราทำค่ะ การหาเงินออนไลน์ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเว็บพวกนี้อย่างเดียวหรือทำแอปพวกนี้อย่างเดียวก็ได้ มันมีหลายเว็บหลายแอปให้เราทำ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกม การทำแบบสอบถาม หรือการทำกิจกรรมต่างๆ ก็ เอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจที่สุดนะคะ ส่วน TapCoin ตรงนี้ใครยังไม่มีลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ TapCoin เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS ไม่สามารถเล่นได้ ตัวนี้ฟรี 100% การถอนเงินก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการแจกโค้ดอั่งเปาของ TapCoin ใครชอบก็ ดาวน์โหลดได้ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ